คาดว่าจะเมาค่ะคืนนี้
มีความสุขค่ะ มีความสุขค่ะ
ขอบคุณครับที่แม่พามาเที่ยวครับ
บิ๊กสตาร์สุดยอด สุดยอด
อ่ะคืนนี้เต็มที่ค่ะ
เที่ยวกินอร่อยค่ะ สมดังใจหวังบิ๊กสตาร์ทัวร์
จะเดินทางกันไปไหนตั้ง 7 8 9 วัน สงสารมัคคุเทศก์บ้าง แต่ขอบคุณนะครับที่มีความอดทนสูง ตั้งแต่หวังหลงมาจิ๋วใจโกมาง้อไบมาเลอซานตบด้วยชิงคือ นี่คือเหล้าที่เบยที่เราจะฉลองกันคืนนี้ ว่าแล้วก็สั่งแล้วครับลำคอ
หากโลกยังอยู่สัญญากับเธอเอาไว้จะพาเธอไปในดินแดนที่สวยงาม ไปกับฉันไหม